จะเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อพระเอกซันวงศธรเจอดราม่าหนักค่ะบอกว่าไม่ใช่พ่อทำแทนไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะพระเอกซันจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ผมเนี่ยน้อยมากเลยนะที่จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วจะถ่ายรูปกับโตเกียวนาริตะแล้วลงผมไม่เคย ลงโดย ถ้าไปย้อนดูผมไม่เคยแบบลงเองเลยนะไม่ผมไม่เคยลงเลยนอกจากที่ว่าจะถ่ายแพรวๆกับนาริตะโตเกียวแล้วเป็นรูปเขาแล้วลงหรือส่วนมากจะเป็น
โอกาสสำคัญมากกว่า
แพรวๆส่วนมากจะเป็นแพรวๆถ่ายแล้วลงแต่ผมไม่เคยเอารูปมาลงเพราะว่าผมก็มี ความเป็นลูกผู้ชายผมนะผมจะมองว่าอุ้ย ผมว่าจะให้เกียรติเราต้องมีความให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้สำคัญที่สุดแต่การที่ผมมายืนตรงนี้ ผมเองเอ็นดูและรักในตัวเด็กเพราะผมในคุกคีในทุกๆวันที่อยู่กับแพรวพราวนะครับ เรามองว่า เราไม่ได้มาทำหน้าที่คำว่าพ่อ แต่เราทำหน้าที่โดยที่มาเติมเต็มความรักให้กับแพรวพราวและก็เอ็นดูเด็กๆผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แล้วแต่เด็กที่เขาเติบโตมาผมเชื่อว่าคำว่าแม่คำว่าพ่อก็ยังอยู่เหมือนเดิม จะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ เพราะว่าสายเลือดก็เกิดมาจากคำว่าพ่อและแม่ตัวผมเองผมมายืนตรงนี้ วันหนึ่งเขาเติบโตมาเขาก็ต้องรู้หรือระยะตอนนี้เด็กเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านี่คือแบบมันคือแฟนแม่นะสุดท้ายแล้วคู่ชีวิตของผมก็คือแพรวที่เดินไปกับผม แล้วในขณะที่เดินก็ ไม่ได้มีแค่แพรวครับ ก็มีลูกเขาอยู่สองคนเพราะฉะนั้นแล้วในขณะที่เราอยู่ด้วยกัน ผมเองก็รู้สึกว่าเราอะไรที่เติมเต็มหรือว่าเล่นกับน้องได้หรืออะไรได้ไม่ได้แสดงหรือว่าทำทุกอย่างเพื่อจะให้เด็กมา เคารพหรือเรียกผมว่าพ่อสิ่งที่ผมทำเพราะว่า ผมรักเขาผมรักลูกเขา
นี่แหละค่ะหวังว่าจะได้ยินกันชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทางพระเอกซันเนี่ยค่ะบอกว่าคือสิ่งที่พระเอกซันเนี่ยเขาให้เกียรติทางเด็กๆแล้วก็ให้เกียรติทางแม่ของลูกค่ะเข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามาแทนที่ใครเลยนะคะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าเราแทนที่พ่อแท้ๆของเขาไม่ได้แน่นอนนะคะพระเอกซันก็พูดแบบนี้เนาะเราไม่ได้เข้ามาแทนที่ใครแต่เราเข้ามารักนะคะในตัวของคุณแม่แพรวพราวเข้ามาเติมเต็มความรักนะคะแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือสิ่งที่พระเอกซันได้พูดแล้วก็ได้ตอบคำถามกับชาวเน็ตนะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันตามนี้เนาะเพราะว่ายังไงพระเอกซันไม่เคยคิดจะล้ำเส้นอยู่แล้วค่ะเราทำหน้าที่ได้แค่นี้เรามีได้แค่นี้นะคะเกินไปกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจดีว่าน้องๆเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะแค่เขา happy ที่มีเราแล้วเรา happy ที่ความสุขในครอบครัวมันเป็นแบบนี้เรา happy มันก็โอเคแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาก็ไม่เคยหวังอะไรเลยด้วยซ้ำเวลาจะถ่ายรูปถ่ายคลิปน้องๆอย่างเงี้ยค่ะเราไม่เคยถ่ายแบบเดี่ยวๆลงนะถ่ายน้องลงอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่เคยนะคะพระเอกซันว่าก็จะมีทางคุณแม่แพรวพราวบ้างเนาะที่ถ่ายนะคะซะส่วนมากเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากว่าจะถ่ายด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยอย่างนั้นเอาลงได้นะคะแต่ถ้าจะถ่ายเฉพาะน้องเนี่ยพระเอกซันเนี่ยไม่ทำเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือไม่คิดจะทำอยู่แล้วเราก็ให้เกียรติทางลูกๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะเราก็ถือว่าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับน้องนาริตะน้องโตเกียวแล้วนะคะเราก็จะทำหน้าที่ดูแลเด็กๆนะคะอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงที่ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะทำหน้าที่ให้อย่างดีที่สุด แต่เราก็ไม่ได้กีดกันทางฝั่งพ่อแท้ๆของเขาไม่ได้จะไปล้ำเส้นพ่อแท้ๆของเขานั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาแน่นอนค่ะว่า ยังไงนะคะเขาก็ยังรักแล้วก็คิดถึงพ่อแท้ๆนะคะอย่างเช่นบอสบิ๊กอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะเรื่องนี้นะคะแฟนคลับก็โยงไปให้ดราม่ากันไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพระเอกซันเขาก็ไม่ได้คิดจะมาแทนที่อยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะหวังว่าแฟนคลับก็คงเข้าใจนะคะถือว่าเป็นสุภาพบุรุษพอสมควรเลยค่ะที่รู้จักให้เกียรติครอบครัวทางฝั่งผู้หญิงนะคะเพราะยังไงเขาก็ถือซะว่ามีลูกมีครอบครัวมาแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ต้องให้เกียรติทางพ่อแท้ๆของเขาอะไรแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นลูกผู้ชายพอสมควรเลยนะคะแฟนคลับได้ยินแบบนี้ถือว่า ชื่นชมกันเยอะมากๆค่ะเพราะว่าคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าพระเอกซันเนี่ยทัศนคติดีพูดดีมากๆนะคะกับความคิดแบบนี้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าก็เจอดราม่ามาเยอะพอสมควรแต่เวลาที่ตอบคำถามแต่ละทีเนี่ยมันเป็นการตอบคำถามที่แบบว่าเอ้ยมันตรงนะแล้วก็มันถูกต้องนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเข้ามามอบความรักความอบอุ่นให้กับคุณแม่แพรวพราวเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะเพราะเรารู้สึกว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณแม่แพรวพราวนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็เคยพูดนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่บนเวทีเนาะบอกว่าพอมาเจอผู้ชายคนนี้เรารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นเรารู้สึกแบบปลอดภัยมากขึ้นเหมือนมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นนะคะมาเติมเต็มอะไรให้กันเยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่ามันเป็นความรู้สึกระหว่างคนสองคนเนาะเราจะไปคิดแทนเขาก็ไม่ได้ค่ะอย่างนี้นะคะเราก็ควรที่จะแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในตัวของทั้งสองคนค่ะก็เดินทางมาจนกระทั่งวันที่ต้องเข้าประตูวิวาห์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าเวลาที่แม่แพรวเนี่ยอยู่กับพระเอกซันมันดู happy มีความสุขนะคะคุณผู้ชมแล้วแฟนคลับก็เชียร์กันเยอะมากๆนะคะว่าอยากให้สองคนนี้จากคู่จิ้นเนี่ยเป็นคู่จริงได้ไหมนะคะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่าแฟนคลับก็ดีใจกันเยอะมากๆเนาะจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงสักทีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพระเอกซันแล้วก็ทางแม่แพรวเนี่ยก็ออกมาเปิดปากนะคะเปิดใจคุยกันสักทีค่ะว่าเนี่ยฉันเนี่ยกำลังชอบเธออยู่นะแล้วก็ศึกษาดูใจกันเนี่ยค่ะทางนางเอกแพรวพราวเนี่ยก็บอกว่า ยอมรับว่าชอบนะคะชอบพระเอกซันนะคะแล้วก็ออกมาพูดเลยนะคะตอบคำถามแฟนคลับเลยนะคะบอกว่าชอบจริงๆนะคะแล้วก็ยืนยันที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะตอนนี้ก็คือขอเริ่มต้นจากการศึกษาดูใจก่อนนะคะค่อยขยับสถานะไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่ตกลงคบกันจริงๆเนี่ยวันไหนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า พอวันที่ออกมาประกาศว่าชอบแล้วก็ศึกษาดูใจเนี่ยก็น่าจะเป็นเริ่มคบหาแล้วแหละเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าศึกษาดูใจหลายๆคนก็คือมันคบหาแล้วแหละค่ะแล้วก็เดินทางมาจนถึงวันนี้นะคะพระเอกซันก็ได้ขอแต่งงานแม่แพรวเป็นที่เรียบร้อยเนาะคุณผู้ชมเนาะแฟนคลับก็คือเซอร์ไพรส์มากๆค่ะไม่คิดว่าจะถึงวันนี้จริงๆนะคะฝันของแฟนคลับหลายๆคนถือว่าเป็นจริงกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยินดีกับแม่แพรวด้วยมากจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าความรักเนี่ยมันไม่เกี่ยงกับอายุแล้วก็สถานะเรื่องครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานาเนาะคุณผู้ชมเนาะถ้าเรารักกันนะคะอะไรก็ถือว่าขวางไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้ความรักมันเปิดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่มันสามารถรักกันได้หมดถ้าเราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโลกมันสมัยใหม่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะมันจะ อยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะห่างกัน10ปี20ปี30ปีก็ยังรักกันได้เลยจริงไหมเอ่ย นี่นะคะทางพระเอกซันแล้วก็แม่แพรวเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนดราม่ากันอยู่แล้วเนาะถ้าสนดราม่าจริงๆวันนี้เขาคงไม่ได้แต่งงานกันหรอกค่ะนี่นะคะเราก็ควรแสดงความยินดีมากกว่าเนาะนี่ค่ะพระเอกซันก็ได้ฝากแคปชั่นหนึ่งไว้นะคะบอกว่า ความรักไม่ใช่เรื่องของใครต้องดูแลใครแต่มันเป็นเรื่องของการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็แท็กภัทรนันทศรักษาเนี่ยก็คือแท็กคุณแม่แพรวพราวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขานี่นะคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะกำลังหวานฉ่ำกันเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะเราเห็นภาพแบบนี้เราก็ดีใจกับทางคุณแม่แพรวพราวมากจริงๆค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเจอดราม่ามาเยอะเนาะวันนี้เราเห็นมีความสุขเนี่ยเราก็ดีใจไปด้วยค่ะถึงแม้บางท่านอาจจะไม่ชอบนะคะหรืออาจจะอคติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคุณแม่แพรวพราวเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบมาตั้งนานแล้วเราก็ไม่ต้องคอมเมนต์ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าผู้ที่โชคดีคนนั้นจะเป็นเราหรือเปล่านะคะถ้าแม่แพรวพราวเห็นเขาอาจจะเอาเรื่องก็ได้หรือบางทีอารมณ์ดีๆอาจจะเจอแล้วแค่ตอบกลับเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็ไม่รู้เลยนะคะว่าคุยจะออกกับเราหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยไม่ชอบแบบผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้แล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยดีกว่าค่ะเลี่ยงดราม่าไปเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากร่วมแสดงความยินดีกับทางพระเอกซันด้วยกันแล้วกันนะคะอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือการตอบคำถามของพระเอกซันหวังว่าแฟนคลับจะเข้าใจกันตามนี้นะคะไม่ได้มาแทนที่ใครแน่นอนแล้วก็ไม่ได้คิดจะมาแทนที่พ่อแท้ๆของเขาอยู่แล้วค่ะเราก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ พระเอกซันเนี่ยก็เข้ามาเติมเต็มความรักของแม่แพรวแล้วก็เติมเต็มความรักของเด็กๆแล้วก็เอ็นดูเด็กๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ทำตามหน้าที่ไปเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มาดูแลเด็กๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากแฟนคลับให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม support กันต่อไปด้วยเลยกันค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ